ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขทำพิธีนะคะ เลขทำพิธีของแม่ครูทรัพย์ศรีจันทร์นะคะ แม่ครูคนนี้สุดยอดมากนะคะ มาแบบด่วนๆนะคะ เพื่อนเป็นคนที่ไม่ธรรมดานะคะ เป็นคน อ่าหลับหลับหรือว่าตายนะคะสิบห้าวันแล้วฟื้นนะคะนะคะ หน้าตาของแม่ครูเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ร่วมกันกับพี่หนุ่มเมืองใหม่นะคะ แนวทางของเพิ่นทำพิธีสดๆร้อนๆมาแบบด่วนๆทำวันนี้นะคะทำวันออกเช้าวันออกนะคะให้มาทั้งสามตัวบนทั้งสองตัวล่างนะคะ จะเป็นตัวได้จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ พี่หนุ่มเมืองใหม่เลขแม่ครูทรัพย์ศรีจันทร์ตามวันออกมาแบบด่วนๆงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ พี่วัด
ครับสวัสดีครับ
พี่หวัดดีค่ะ
ครับผม
อ่า
เอ่อ
ไม่ได้โทรนานแล้ว แนวทางที่จะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นี้เป็นเลขความฝันหรือว่าเลขทำพิธีคะ
เลขประกอบพิธีครับช่วงเช้าเมื่อตะกี้นี้เองนะครับที่ผม ได้มาบันทึกภาพด้วยนะครับและก็ได้ยินได้เห็นภาพชัดเจนนะครับโค้งสุดท้ายของแม่ครูทรัพย์ศรีศรีจันทร์ นะครับในงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคม
อ๋อ
หกเจ็ดนะครับ ตอนนี้เข้าส่งนะครับได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับตามที่ถ่ายภาพส่งให้นะครับ
แม่ครู ค่ะ
ฉะนั้นแม่ครูคนนี้นะคนนี้นะครับเกิดที่ตำบลเมืองยางอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับท่านเองเคย มีอันเป็นไปเนาะนะครับหลับไปสิบห้าวัน
อ๋อ
นะครับแต่ย้อนกลับคืนมาก็คือไม่ค่อยปกติ
ตาย ตายแล้วฟื้น
นะครับจะมีสิง ครับหลับและฟื้นนะครับไปสิบห้าวัน
อืม
หลังจากฟื้นมาครับพี่น้องครับ แปลกก็คือ ท่านก็จะรู้นะครับ และก็บอกเลขนะครับมาหลายงวดนะครับติด ถูกกันมาเรื่อยๆแต่ทุกคนไม่ค่อยสนใจนะครับไม่มี YouTube ไม่มี บันทึกภาพต่างๆไม่มีนะครับเมื่อก่อน และจนบัดนี้นะครับวันนี้ผมเองพร้อมกับอาจารย์น้อยนะครับได้มา และก็ได้คุยกันและก็ได้ นิมนต์ท่านนะครับมาที่ตำหนักของอาจารย์น้อยนั่นเอง นะครับก็เลยมาถ่ายภาพและก็ส่งให้กับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับได้ดูกัน ฉะนั้นสิ่งที่วันนี้นะครับไปจากแก่สายตาของเราทุกคนนะครับได้เห็นกันก็คือ งวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมก็คือห้าศูนย์เจ็ด เจ็ดห้าศูนย์ครับสามตัว
ห้าห้า
ตัวบนนะครับ
ห้าศูนย์เจ็ดหรือเจ็ดห้าศูนย์นะคะ
เจ็ดห้าศูนย์ครับเจ็ดห้าศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ดครับ
เจ็ด ห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ดครับ
ห้าศูนย์เจ็ด
ครับ อ่าเลขล่างครับเลขล่างหนึ่งห้าหนึ่งหก แค่นี้เองครับ
ข้างล่าง หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งหก
ครับ
แล้วเลขข้างบนนี่ให้ตัดตัดด้วยใช่ไหม
คงไม่ต้องครับหรือว่าใครจะสะดวกยังไงก็ได้เลยเนาะ นะครับ
อ๋อคงไม่ต้องตัดใช่ไหม
จะตัดห้าศูนย์จะเอ่อจะตัดห้าศูนย์จะตัดเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ก็สุดแล้วแต่นะครับเอฟ
เดี๋ยวนะ ห้า
ซี ทุกท่านทุกคน
ห้าศูนย์แล้วก็
ครับ
ศูนย์เจ็ด แล้วก็เจ็ดห้า
ครับ ครับ
ข้างล่างนี้หนึ่งห้ากับหนึ่งหกนี่เน้นชุดไหนคะพี่
เอ่อที่เน้นมาก็คือ หนึ่งหกครับ
หนึ่งหก
ครับครับ
แล้วข้างบนนี้ เจ็ด
เจ็ดห้าศูนย์เลยครับ
ห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์เป็นตัวเน้น
ครับ
แล้วเลขสองตัวนี้คงต้องเน้นห้าศูนย์ใช่ไหมคะ
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนะหนูทวนน้อยหนึ่ง อ่า
ครับ
แนวทางของพี่หนุ่มเมืองใหม่งวดวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกเจ็ดเลขของแม่ครูแม่ครูศรีจันทร์ประกอบวิธีสามตัวบนเจ็ดห้าศูนย์หรือห้าศูนย์เจ็ด ตัดออกมาจะมีห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดห้าเน้นที่ห้าศูนย์สำหรับข้างล่างนี้หนึ่งห้า หนึ่งหกเน้นที่หนึ่งหก นนทิยาลงถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับ
ขอบคุณพี่มากๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพี่หนุ่มเมืองใหม่แนวทางของแม่ครูศรีจันทร์นะคะ
ครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนกับ เอฟ ซี นะครับที่รอรอดูรอชมอยู่โชคดีมีความสุขครับผมเองหนุ่มเมืองใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะพอมีพี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ พี่หนุ่มเมืองใหม่นะคะเพิ่นให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะแนวทางของ แม่ครูนะคะแม่ครูแม่ครู ศรีจันทร์หรือแม่ครูทรัพย์ศรีจันทร์นะคะแต่นนทิยาจะให้เบิ้งนะคะอันนี้หน้าตาของแม่ครูนะคะ อ่าแม่ครูคนนี้เพิ่นรับไปถึงสิบห้ามื้อนะคะ ถ้าเป็นภาษาบ้านนนทิยาจะว่าตายแล้วฟื้นนะคะนะคะตายถึงสิบห้าวันแล้วก็ฟื้นนะคะ นะคะ นะคะเพิ่นทำวิธีมือนี้นะคะเพิ่นส่งมา เอ่อส่งทางเพจบ่ได้นะคะเพิ่นก็เลยส่งตาภาพมาให้เบิ่งเลขของเพิ่นจะเป็น เอ่อห้า ห้าเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด เจ็ดห้าศูนย์นะคะ เลขสองตัวจะเป็นห้าห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะคะสำหรับข้างล่างนี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะ แต่ว่ามันจะมีหนึ่งศูนย์อีก แต่ว่าพี่หนุ่มเราบ่ได้เว้าถึงนะคะนนทิยากะ ก็เลยจดแต่หนึ่งห้ากับหนึ่งหกนะคะ นะคะ นะคะหน้าตาของแม่ครูนะคะนะคะ แม่ครู อ่าแม่ครูศรีจันทร์นะคะ แม่ครูทรัพย์ศรีจันทร์นะคะนะคะ แนวทางของเพิ่นนะคะ นะคะ นะคะ สรุปนะคะนนทิยาตัดออกมาแล้วนะคะ ตัดออกมาแล้ว ลงให้แล้วนะคะ นะคะ จะชัดเจนนะคะ แนวทางของพี่หนุ่มเมืองใหม่ที่ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญนะคะงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เลขทำพิธีของแม่ครูศรีจันทร์นะคะสามตัวบน เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็ ห้าศูนย์เจ็ด นะคะ ตัดให้ห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดห้านะคะ เน้นห้าศูนย์นะคะสำหรับข้างล่างนี่จะมี หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งศูนย์นะคะ เน้นที่หนึ่งหกนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพี่หนุ่มเมืองใหม่เลข ทำพิธีของแม่ครูศรีจันทร์นะคะ